เอานะครับสวัสดีทุกท่านวันนี้มา1-1นะครับ เช่นดาว1คนอัปเปอร์ฟ้า1คนนะครับเด็กครับ1-1กลางครับ ดูที่ใครชนะบ้าง กดไลค์2คนเลยครับผม ตึงด้วยเหรอ ลองก่อนครับมา โอเคนะ โอเคพอแล้วครับผม1ครับโอแค่นี้ โอเคแล้วครับดู
เอ้า ไม่เล่นเหรอ
ได้ละโอเค หัว1ไม่นะครับ ดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้ กำลังบวกอยู่ครับครับผม ครับตัว1ตัวครับไม่เป็นไรครับแก้ไหม
First blood.
โอ้โฮ อัปเปอร์ฟ้าได้1คิวไปก่อนครับกับผู้ชมทั้งหลาย โอเค ให้ไลค์นะครับ2คนต้องให้ไลค์นะครับดู หัวหนึ่งแม่นะครับตอนนี้น้องคือโอ้โฮอัปเปอร์ฟ้ายิงเชียงดาว1คนนะครับหัวแตกนิดนึง ดูนะครับใครชนะ สูสีมากเลยครับโอ้หัว1ไม่นะครับ ดูนะครับดูนะโอ้โฮไวมากเลยครับแต่ละคน หัว1ไม่แล้วนะครับโอ้โฮยังไม่จบเลย สู้ๆนะครับ2คนนี้ให้เป็นกำลังใจนะครับ โอ้สวัสดีครับ
First blood.
1-1ครับเก่งมากเลยครับ1-1นะครับ โอ้โฮกดไลค์1คนครับโอ้โฮเก่งมากเลย
สองนี้เหรอ เอาพิมพ์ผิดเหรอ
เน็ตปิงเหรอครับโอ้โฮแต่คราวนี้เน็ตปิงอยู่ครับโอ้โฮ Wi-Fi ปิงครับผม โอ้โฮ เน็ตปิงนะครับ Wi-Fi โอเคตอนนี้1-1นะครับโอ้โฮดูนะครับสูสีมากเลยครับโอ้โฮอัดตัวหนึ่งครับ สู้ๆนะครับนี่ ตั้งไอวอลอย่าเพี้ยวนะครับดู นี่105โอ้โฮ หัวเข้า1เม็ดนะครับเข้าตัวเลยนะครับหัวแตกนะครับ โอ้โฮ ตอนนี้กำลังไป1-1นี่โอ้โฮ โอเค1-1กัน
First blood.
โอ้โฮ หัวสอดแม่แล้วนะครับ สุดยอดนะครับ1-1เอาไปกดไลก์1ครั้ง ตอนนี้เก่ง ที่2แล้วนะครับอื้อฮือ เก่งของคุณก็เพื่อนนะครับเก่งมากเลย โอ้โฮ โอเค พอแล้วนะครับโดยที่ครับโอ้โฮขณะนี้ เชียงดาว กำลังไปล่า ฝางอยู่นะครับที่1ดูนะครับใครชนะเด็กน้อยนะครับ2คนนี้ เด็กคนหนึ่งอายุ15อีกคนหนึ่งอายุ13
First blood.
โอ้โฮอัดตัวครับตัวหนึ่งครับอื้อฮือ เอาใหม่ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคสู้ๆนะครับ โอ้โฮสีฟ้าครับรออยู่นะครับไอ้ตัวนี้รออยู่นะครับรอไฟอยู่ครับ โอ้โฮ กันนี้แต่ละคนเยอะมากเลยครับโอ้โฮอัดตัวหนึ่งครับหัวเม็ดนะครับ ใครชนะได้ใครชนะได้ตรงนี้ ใครชนะบ้าง โอ้ ตอนนี้กำลังอัดตัวอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ อัดตัวขึ้นนะครับ รับสดโอ้โหดูนะครับ โอ้โหสู้ๆนะครับไปแล้วขอให้เป็นกำลังใจนะ ดูนะครับชนะตอนนี้ นะครับ ตึงมากเลยครับดู โอ้โหนะครับ แป้งลอยยับเลย ดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับตอนนี้ตุงๆนะครับสองคนนี้ ใกล้หมดแล้วนะครับดูนะครับ โอ้โห
First blood.
2-3นะครับโอ้โหเก่งจังเลย
มันออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับเก่งมากเลย ดูนะครับ Academy สองคนนะครับกำลังไปอยู่นะโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหสู้ๆนะครับ โอ้โหไอ้คนหนึ่งเล่นแอดวอลนะครับโอ้โหแอดวอล สู้ๆนะครับ โอ้นะครับ อันนี้ใครชนะนะครับดูนะครับ โอ้โหสปีดรถรับไม่ไหวเลย ดูนะครับใครชนะ อุ้ยแพ้นะครับโอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเอาไหม โอ้โห 4-2แล้วนะครับ ดูนะครับ นี้ครับ โอ้ นะครับ ในขณะนี้สีฟ้าก็ไปแล้วครับ สีดำ โอ้โฮ ครับ ยิงหัวแตกนะครับ โอ้โฮ เจ็บหนักมากเลยครับ ไอ้วอลครับ ดูนะครับ ตอนนี้เขา โอ้โฮ ดีสุดเลยครับผม ไอ้วอลพลิ้วมากเลยครับ ยิงไอ้วอลครับ โอ้โฮ โอ้โฮ สุดยอดนะครับ หัวแตกนะครับ โอ้โฮ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่นะครับ โอ้โฮ ไปซ้ายนะครับ โอ้ ไอ้วอลไปขวานะครับ โอ้โฮ กลับมาที่เดิม โอ้โฮ นี่ครับ โอ้ โดนไปหมดครับ โอ้โฮ หัวหนึ่ง 1 ครั้งนะครับ 1,000 ครับ โอ้โฮ เจ็บหนักมากเลยครับ ขณะนี้ต้องให้ ฉันตาย เอามาแล้วนะครับ โอ้โฮ สูสีมากเลยครับผม โอ้โฮ เจ็บหนักมากเลยครับ โอ้โฮ คนนี้
First blood.
โอ้ หัวแตกนะครับ 2-5 นะครับ โอ้โฮ ไม่เป็นไรนะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอาใหม่เดี๋ยวก็ได้นะครับผม โอ้โฮ เก่งมากเลยครับ โอ้โฮ โอ้โฮ ดูนะครับ ชนะนะครับ โอ้ โอ้โฮ ครับ ตั้ง ไอ้วอลอย่าเพี้ยวมันนะครับ ผู้สีดานี่มันตั้งไอ้วอลเพี้ยวก่อนนะครับ ดูนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับผม สีฟ้าก็เพี้ยวอยู่ เหมือนกันครับผม โอ้ เก่งจังเลย แต่ละคนสูสีมากเลยครับ โอ้โฮ โอ้โห 1 เมตรแต่น่าจะ โอ้โหดู โอ้โห ผมเสียมากครับ ครับ โอ้
First blood.
โอ้โห 2นะครับโอ้โห โอ้เก่งมากเลยครับโอ้โห
First blood.
โอ้ โห 63นะครับผม ดูนะครับ อำเภอฝางนี่ แก ได้ไหมครับ โอ้โห แกเก็บพิษได้ไหมครับดูก่อนนะครับอาจจะไม่แน่นะครับ เกมพิษก็เป็นได้นะครับ โอ้โหเข้า1 เมตรนะครับผม ดูนะครับชนะดูนะครับ ขวาโอ้โห1 เมตรนะครับผม โอ้โห 1 เมตรแล้วนะครับ ดูนะครับหน้าแต่ละคน สูสีมากเลยครับ
First blood.
โอ้ไอ้ผู้ชนะ เชียง ดาว ยังนะครับ ยังไม่ชนะด้วยเหรอ โอ้โห เก่งจังเลยครับผม โอ้โหไอ้คันนี้สูสี ขอโทษนะครับไอ้ท่านผู้ชมที่เสียง รบกวนนะครับ ดูนะครับโอ้โหกำลังรีบไปอยู่เลยนะครับโอ้โหดูที่ใครชนะนะครับ โอ้
First blood.
โอ้โหผู้ชนะ โอ้โห8-3แล้วนะครับ ผู้ชนะ
เจ็บนะ
เชียงดาวนะครับ